อรุณสวัสดิ์ อ่าก็หลังจากกินกาแฟเสร็จก็ตามที่บอกไว้แหละว่าว่า วันนี้จะ
เบลอเบลอเหมือนเรา
พายเรือ รอบเกาะเฉียวลานนี้นะครับหรือว่าที่ควนคางคกนี้นะครับ
ใครเข้าอีมารัก ขอบแล้วจมปลานักหน้าเปล่าเปล่า
เดี๋ยวพายไป
ก็ยังไม่มีใครก็ไม่มีใครเอาเขามองว่าเราไม่ร้อยพอ
ได้ยินเสียงชะนีด้วย เดี๋ยวพายไปรอบๆนี้แหละ ผมจำได้ว่าคนก่อนที่มานี่นั่งเรือไปกับน้องเขาก็คือพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากแต่ตอนนี้
เบลอเบลอเหมือนเราใครเข้าอีมาชอบไม่ชอบไม่ชอบเป็นคำตอบสุดท้ายไอ้เท่งไอ้ทองตังไม่ค่อยมีใจ
น่าจะเลยเวลาที่ว่า พระอาทิตย์ขึ้นมาสักพักแล้วก็ น่าจะ สวยไปอีกแบบนึงนะครับ เดินลงมาที่ท่าเรือ
แล่งไปให้ตายก็ได้แต่เล่าเปล่า
ไม่ใช่ท่าเรือเลย มันก็เหมือนท่าเรือแหละ
ถึงแลลอกเล็กแต่ไม่เกเร
เดี๋ยวต้องเช็คให้ดีว่าเรือลำไหน
ถึงแลลอกเล็กแต่ไม่เจ้าชู้
พร้อมไม่พร้อม
ร้อยไม่ร้อยก็ให้แลนานนานผ่านไม่ผ่านไปทำพอแลได้มาคบกันสักทีให้มันดีต่อใจสบตากันก่อนไหม แล้วเอาใจไปเลย ว่าโอ้ว่าโอ้ รักรักเอ้ยรักเธอ ว่าโอ้ว่าโอ้ เออรักเธอถึงเลยก็จริงใจ เบลอเบลอเหมือนเราใครเข้าอีมารัก
ไปกันเลยครับ
ขอบแล้วจมปลานักหน้าเปล่าเปล่า ก็ยังไม่มีใครก็ไม่มีใครเอาเขามองว่าเราไม่ร้อยพอ
จะ เดินไปเรื่อย
เบลอเบลอเหมือนเราใครเข้าอีมาชอบไม่ชอบไม่ชอบเป็นคำตอบสุดท้ายไอ้เท่งไอ้ทองตังไม่ค่อยมีใจแล่งไปให้ตายก็ได้แต่เล่าเปล่า ถึงแลลอกเล็กแต่ไม่เกเร ถึงแลลอกเล็กแต่ไม่เจ้าชู้ โอ้ ร้อยไม่ร้อยก็ให้แลนานนานผ่านไม่ผ่านไปถามพอแลได้มาคบกันสักทีให้มันดีต่อใจสบตากันก่อนไหม แล้วเอาใจไปเลย ว่าโอ้ว่าโอ้ รักรักเอ้ยรักเธอ ว่าโอ้ว่าโอ้ เออรักเธอถึงเบลอก็จริงใจ ว่าโอ้เออรักเธอถึงเบลอก็จริงใจ
อยาก อยากได้ยินเสียงชะนีจังเอ้ยอยากเห็นตัวชะนีจังแต่ได้ยินเสียงอยู่ฝั่งฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้น อ่าว่าอีไม่พายอีไม่พายมารอบเกาะแล้วนะครับว่าอีเลี้ยวรอบต่างเดิมเล็กเดียวแต่ว่า เดี๋ยวเสียฟอร์ม ก็เลยพายมาที่พายมานานพอสมควรก็น่าจะถึงกึ่งทางแล้วว่าอีรอบเกาะนี่ก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับพายแบบไม่แคบเราแคบไม่ได้เหนื่อยครับร้อนก็ร้อนแต่แดดมั่งนะนู่นนี่ก็น่า ประมาณไม่ติดแปดที่ เรียกว่าก็เราเดินตามเส้นทางนี้ครับริมริมป่า ที่เห็นเลยว่า ซึ่งตอนนี้ก็พายเรือย้อนซ้อนกลับมา แต่ว่าเป็นด้านล่าง มาทางน้ำวันนี้ อากาศดีครับ หลังจากที่ อ่า ต้องปิดสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ที่หลายๆคนรู้กันโดยเรื่องของโรคโควิดนะครับตอนนี้ก็ ที่นี่ก็เปิดแล้วนะครับใคร อยากมาก็เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้มาถึง ตามห้าพีเคกับ วนาสายันนะครับอยู่ที่นี่เขาดูแลอยู่ตรงนี้อ่าเป็นที่ที่น่าสนใจมากคือ ไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกแบบอ่าห้องพักหรูๆไม่มีแอร์ ไม่มี อ่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแต่ว่าที่นี่มีจุดกางเต็นท์ให้นะครับเป็นชานไม้ออกมายัง ริมน้ำนะครับแล้วก็ให้กางเต็นท์กันข้างบนซึ่งก็คนที่ชอบอะไรแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ ให้มาที่นี่นะครับอาหารที่พักพร้อมนะครับอยู่ใน อยู่ในราคานั้นแล้วซึ่งถ้าเทียบกับที่อื่นผมว่าไม่แพงนะ พันผือๆก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ติดต่อมาที่พีเคครับวนาสายันนะครับผมมาทุกครั้งก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยว อ่าพันผือๆก็บรรยากาศสวยๆหรือว่าถ้าจังหวะดีๆเดี๋ยวผมค่อยแนบ รูปภาพหรือว่าคลิปกิจกรรมที่ผม มาอยู่ที่นี่สามวันสองคืนนะครับ เดี๋ยวฝากไปให้เพื่อนๆได้เลยกัน บางครั้งเหนื่อยๆก็ได้มาพักผ่อนครับธรรมชาติตอนนี้ก็ชาร์จพลังให้เราได้นะครับ
ตาคมคม ผมยาวๆผิวไม่ค่อยเข้าพี่บ่าวชอบไม้ ออรอเล็กน้อยแต่ว่าจริงใจ ยังไม่มีใครมาควงแค่น้องที ไม่รู้ทำพรือไม่รู้ทำไม
อีก อีกมือส่งท้ายนะ
หัวใจหวั่นไหวมันเหน็บหนาวเต็ม
วันนี้ มีอะไรมั่งแกงส้มปลากด กับหน่อไม้
ไม่มีใครทักทั้งเฟซไลน์ไอจีสาวเมืองคนดีอยากมีแฟนสักค
ครับ มาล่ะกินข้าวกล้อง มา อีกมือหนึ่ง
น
ก่อนเดินทางกลับ <laughs> ระเบียงนี่ปลาครับ
ไม่หล่อไม่รวยก็ไม่เป็นไร
ในนี่เป้ไหม ปลาในนี่เป้นะ เออเตรียมเลย ไปลาวันนี้
ไม่หล่อไม่รวยแต่ขอให้จริงใจ
<laughs> คงแท้คงแท้
น้องจะบอกให้ว่าห้อยใหญ่ไข่แดงว่าร้อยอย่างแรงเพชร
วันนี้พอแดดออกกะ
แกงคั่วกลิ้ง
ช่วยไปอีกแบบ
สาวเมืองคนดีรักใครรักจริงรักแล้วไม่ทอดทิ้
แต่วันก่อนต้นตก ครับได้เวลาก็กลับนะครับ
ง ไม่ทิ้ง
นั่งเรือเดี๋ยวเราจะนั่งเรือฟ้าแดด ฟ้าแดดร้อนออกลับไปที่ ที่ทำการเพื่อนราชประภานะครับ เดี๋ยวตอนจบถ่ายคลิปนี้จะได้เล่าว่า บรรยากาศการนั่งเรือมันสวีทวาสขนาดไหน อ่า ของ ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆที่ตรงนี้เป็นที่ทำการกันไหมนี่พี่เค ที่ทำการ
หน่วยย่อยของที่รักษาพันธุ์
อ่าหน่วยย่อยของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับที่ อ่าเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็น อ่าเรียกว่าควนคางคกนะ ควนคางคกซึ่ง เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะเปิดบริการต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มตัว ซึ่งผมก็ มาเที่ยวบ่อย <laughs> เพราะว่าพี่บ่าวอยู่นี่นะครับพี่เคพี่เคนี่พี่เคนะครับคนขับเรือ อยู่บ้านเดียวกัน ซึ่งที่นี่เรื่องของเรื่องที่แต่งตัวปันนี้ไม่ใช่เด็กแนวนะครับคือมันร้อน <laughs> ต้องต้องได้เสื้อแขนยาวนะไม่งั้นเรียบร้อย อ่าตัวเดียวเชือกแกจากตรงนี้ตกตรงไหม
ครับผม ลงมาได้เลยครับ
แกเชือกเรือก่อน
ลองเดี๋ยวผมเช็คน้ำมัน
โอ้ยให้มันเม็ดกลางเกิน ไม่สนุกนะ <laughs>
ไรโยลา
ร้อนได้เลย
เป็นแฟน
น้ำแม่น้ำน้ำใช่มา เมฆสวยจังวันนี้
นอก
ท้องฟ้า
ด้วยเลยว่าเปิดให้อ่ะ
อืม
ของว่าเปิดให้
โอกาสหน้าก็คงได้มาเยี่ยมเยือนกันแล้วนะครับขอบคุณ หัวหน้าสายันด้วยพี่บ่าวอีกคนหนึ่งที่น่ารักมากๆนะครับ ขึ้นเรือแล้วควับ โอ้ยร้อนตุ๊ด
หลอดน้อยนั้นโบนางโล่ง
ไม่ตันแล้ว นี่บรรยากาศสุดยอดเลยน้ำใช่ไหม สุดยอดนี่ขนาดใต้น้ำนะกลองอีปังไงวะ <laughs> ลืมเลย
ล้านเลย
สุดยอดกล้องบรรยากาศ อ่าต่อเดียวมันอาจจะไม่ควัดเหมือนแต่ตอนมาใช่ไหมเพราะตอนนี้ลมยังไม่มี หรือว่าควัดพี่เก
วัดนิดหน่อยเมื่อตอนมาตอนมาจะลง
อ๋อควัดนิดหน่อย อ่า ใครไม่เข้าใจคำว่าควัดนะครับไอ้ลบย้อนไปเลยแต่ตอนคลิปนะครับจึง ไม่รู้
เปิดร้อน
กลองมันสั้นจนเลยไม่รู้เรื่องไหม คือนึกตึงกับรถเก๋งในหน้าเด็กก็เพิ่งได้ครับ
อรอเหมือนเราใครเขาอีมารักแต่ถ้าได้โร
ควัดประมาณนั้นเลย
วัดเจ้าไม่มากันเรือโพแดง
จัก อาจลงรักเปล่าเปล่า
อ่ะไม่ใจงั้นล่ะ
น้องยังไม่มีใคร
ก็
ก็ไม่มีใครเอา
ถ้าควัดอันเปเดตองครับ
สวยๆแบบเงาเงาอย่างเราเขาไม่มอง
เดินทางกลับกันครับ
เดอเดอเหมือนเตินเชิญร้อนนะพี่บ่าวเที่ยวมาทำเล่าเล่าเดียวที่เจอลูกซอง
แต่เดี๋ยวผมขึ้นไปที่ฟังแล้วผมอาจจะได้ถ่ายวิวสวยๆจากข้างบนมา อีกนิดหนึ่งนี่วันนี้เราก็อำลา
แหลงไรให้จริงใจอย่าเหมือนไอเทงไอทอง
อ่าจุดกลางเต็นท์ที่ควนคางคกนะครับ
พี่เฮอรับรองพอน้องนั้นของ
เชี่ยวหลาน ร็อกไอแลนด์นะครับเข้าไปดูที่เพจได้เลย สวยงามมากครับ
อย่ามาลักเล็กอย่ามาเกเร อย่ามาลักเล็กอย่ามาเจ้าชู้
บายบายดีดำน้ำ <laughs> ผมกางเต็นท์นอนตรงนั้นเลยคืนสองคืนแล้ว
มาถามพ่อที่บ้านผ่านไม่ผ่านมาถามแม่แลก่อนพิสูจน์ความจริงใจ
ไอ้ย่า ลมไม่แรงเหมือนตอนเย็น
ไม่หอกน้องแน่นอนวัดใจกันเสียก่อน
ดีจังรู้สึกดีมากเลย เราคงจะไม่วัดอะไร
แล้วค่อยเป็นแฟนกัน
ผู้ฟังของบนตก บนตก
ว่าอ้อว่าอ้ออ้อรักรักเอ้ยรักเธอ ว่าอ้อว่าอ้อ
จ้า
อ้อเออรักเธอถึงเดอก็จริงใจ
อยากขึ้นย้อนเลย
อรอเหมือนเราใครเขาอีน่ารักแต่ถ้าได้รู้จักอาจหลงรักเปล่าเปล่าน้องยังไม่มีใคร
กลับมาถึงท่าเรือ
ก็ไม่มีใครเอา
เราลงไปเลยว่าคืออย่างปลอดภัยนะครับ
สวยๆแบบน้องเงา อย่างเราเขาไม่มอง
ใช้เวลาประมาณแต่ได้ได้พี่เก้เลยเดียว
ฮะ
ใช้เวลาต่อได้ได้เลยเดียวเรา
ได้เวลา
ยี่สิบนาทีได้ไหม
ยี่สิบนาทียี่สิบห้านาที
เรา เกือบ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 ครึ่งชั่วโมงเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ
เราเกือบชั่วโมง
แรง
ก็จะมาถึง
ใจยอมเหมือนไอเทงไอ
ตรงนี้ก็เป็นที่พักเรือของ หน่วยบริการต่างๆนะ ครับครับประทับใจมากนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็รอติดตามกันนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่นี่คือวีที่กล้อง วี ไอ พี ยังระดับป้อมกับพี่เก้นะครับเจอที่ว่านป้า ป้าขึ้นไปที่ทำการไปเอารถนะครับ มากับรถตุ้งน้ำแข็งกับพวงข้างครับ โอ้โหโอ้โหรถกันมารถรถมารถมา เบาๆแต่เดี๋ยวกว้างกว้างเสียงเครื่องรถนะครับความเล่นของเครื่องยนต์ ตุ้งน้ำแข็งยี่สิบรอบครับ อยากวัดอยากวัดอยากวัด รอดไม่รอดกับขวดนี้
เอา
ตบเบี้ยหนึ่งสองสาม เอาเราลงนี่เราลงนี่ตกใจเป็นหนูขึ้นนะครับขอบคุณครับพี่
เราลงเราหลัง
โอเค แล้วเราก็เดินต่อไปอีกนิดหน่อยตามตามใจเรา บายบายกันแล้วนะครับเล็กเดียว สั่งลากันแล้วนี่ลาอีกทีครับนี่ลาจริงแล้วครับบายบายโชคดีครับ